สวัสดีครับพวกเรานักเรียนสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง
สวัสดีครับ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลนครปฐมผมนายปฏิพัฒน์คงสวัสดิ์
ผมนายอำนาจ จันทร์ศรีวงศ์
ผมตีสุวรรณอารยภูมิ
พวกเราจะมานำเสนอชุดฝึกต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ โดยวัตถุประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง เพื่อนำความรู้ที่ได้ศึกษามาประยุกต์ใช้ในการทำงานจริง สาม เพื่อเป็นการฝึกนักเรียนให้ทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะและฝึกความรับผิดชอบ
สำหรับชุดฝึกต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ Magnetic Contactor เบรกเกอร์สามเฟส Pilot Lamp แสดงสภาวะการทำงานไฟสามเฟส ฟิวส์ Pilot Lamp แสดงสถานะการทำงาน Selector Switch หรือสวิตช์ลูกศร Push Button Switch Timer Relay และ Emergency Switch
ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตชุดฝึกต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับโดยวงจรสตาร์เดลต้าแบบอัตโนมัติ เมื่อทำการกดสวิตช์ เอส สอง จะทำให้แม็ก เค หนึ่ง และแม็ก เค สอง ทำงาน ไฟสีแดงจะติด ขณะนี้จะเป็นการสตาร์ทมอเตอร์แบบสตาร์นะครับ เมื่อแม็ก เค หนึ่ง และแม็ก เค สอง ทำงาน ไฟจะไปเลี้ยง timer timer เกิดการหน่วงเวลา ทำให้ แม็ก เค สอง หยุดทำงานแล้วไปต่อให้แม็ก เค สาม ทำงาน โดยที่แม็ก เค หนึ่ง ยังคงทำงานอยู่ เป็นการสตาร์ทเป็นการ run แบบเดลต้า ถ้าต้องการหยุดการทำงานของวงจร ให้ทำได้โดยการกดสวิตช์ เอส หนึ่ง ถ้าเกิดการ overload overload จะทำงาน ไฟสีเหลืองจะติด เมื่อต้องการทำงานของ วงจรมาอีกครั้ง ทำได้โดยการกด reset ที่ตัว overload ขอบคุณครับ
ชุดฝึกต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับทำสัญลักษณ์และอุปกรณ์ได้ออกจากกัน เพื่อทำให้ขนาด เล็กลงและเคลื่อนย้ายได้ง่าย ส่วนตัวที่ยังอยู่ที่ได้เรียนอยู่มีขนาดใหญ่เกินไป ผมขอจบทำการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ